ยอดขายตกอาจไม่ใช่เพราะสินค้า แต่อาจเป็นเพราะคะแนนพฤติกรรม หรือ NCP ที่คุณมองข้ามอยู่ก็ได้ วันนี้เราจะมาคุยกันว่า NCP คืออะไร และจะรักษาคะแนนร้านให้ดีได้ยังไง เพื่อให้ร้านของคุณขายดีแบบยั่งยืนค่ะ คะแนนพฤติกรรมหรือ NCP คือระบบคะแนนที่ช่วยวัดว่าผู้ขายนั้นปฏิบัติตามนโยบายของ Lazada ผู้ขายจะได้รับ NCP ก็ต่อเมื่อมีการกระทำที่เป็นเชิงลบหรือไม่พึงประสงค์ ซึ่งไม่สอดคล้องกับนโยบายของ Lazada ซึ่ง NCP ทำหน้าที่เป็นตัวยับยั้ง และทำให้แน่ใจว่าลูกค้าจะได้รับประสบการณ์การช้อปปิ้งที่ดีที่สุดบน Lazada หลายคนคงคิดว่ายิ่งได้คะแนนเยอะยิ่งดี แต่สำหรับร้านค้าบน Lazada หากได้รับ NCP เมื่อไหร่ นั่นหมายความว่าร้านของคุณอาจถูกจำกัดสิทธิประโยชน์ต่างๆ และได้รับบทลงโทษตาม NCP Score ดังนี้
จำกัดการลงสินค้า ระงับการโปรโมทผ่าน Lazada จำกัดยอดเข้าชม สินค้าจะอยู่ในโหมดออฟไลน์ ยี่สิบเอ็ด วัน ร้านถูกปิด ร้านค้าสามารถตรวจสอบคะแนนความประพฤติได้ที่ Lazada Seller Center เลือกเมนูจัดการร้านค้า สถานะบัญชีร้านค้า จะแสดงคะแนนความประพฤติที่ร้านค้าได้รับ และข้อมูลการโดนคะแนนความประพฤติ คะแนนความประพฤติยิ่งเยอะยิ่งเป็นผลเสียต่อร้าน ควรรักษาคะแนนให้เป็นศูนย์หรือน้อยที่สุด วิธีการยื่นอุทธรณ์ หากถูกเพิ่ม NCP แล้วร้านค้าไม่เห็นด้วย สามารถยื่นอุทธรณ์เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเพิ่มเติมได้ ดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เข้ามาที่ Seller Center คลิกที่จัดการร้านค้า สถานะบัญชีร้านค้า เพื่อดูบันทึกการละเมิดนโยบาย คลิกรายละเอียดเพิ่มเติม ขั้นตอนที่ สอง เลือกการละเมิดที่คุณต้องการยื่นอุทธรณ์ คลิกกำลังดำเนินการ คลิกที่อุทธรณ์ ขั้นตอนที่ สาม กรอกรายละเอียด กรอกรายละเอียดเพื่ออธิบายว่าทำไมคุณถึงไม่ควรได้รับบทลงโทษ การมีเอกสารสนับสนุนจะช่วยให้เหตุผลของคุณดูแข็งแรงขึ้น แนบเอกสารสนับสนุนก่อนที่คุณจะทำการยื่นอุทธรณ์
ดังนั้นผู้ขายควรรักษาคุณภาพร้านค้า และรักษาคะแนนให้เป็นศูนย์ เพื่อสิทธิประโยชน์ของร้านค้า และศึกษาเกณฑ์การละเมิดนโยบายความประพฤติที่ไม่ควรปฏิบัติกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ที่ Lazada University สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ